ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าตัวเองมีฝาแฝด ฝันว่าตัวเองมีฝาแฝดแปลว่าอะไร เราจะใช้ไพ่ทาโร่เปิดทำนายนะคะ ฝันเห็นตัวเองมีฝาแฝด ฝันเห็นตัวเองมีแฝด ฝันเห็นตัวเองมีฝาแฝด ท่านมีดวงจะได้เดินทาง มีดวงที่จะได้เดินทางนะ มีดวงที่จะได้เดินทางไปเที่ยวทะเล เป็นช่วงที่ว่าท่านน่ะมีความทุกข์ในจิตใจ เป็นช่วงที่ท่านน่ะมีความทุกข์ในจิตใจ มีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ดีในเรื่องความรักแล้วก็การงาน เพราะอันนี้มันอาจจะเกี่ยวกับว่าผิดหวัง มีปัญหา จะต้องเสียเงิน มีปัญหาจะต้องเสียเงิน มีความทุกข์ในความรัก จะได้เจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้ว มีความทุกข์ในความรักนะคะ ใบนี้ร้องไห้น้ำตาเป็นสายเลือดจะมีความทุกข์ในความรัก มีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ดีในเรื่องการงาน จะได้เจอเพื่อนเก่า เนี่ย จะได้เจอเพื่อนเก่า จะมีการเดินทางไกล อาจจะได้ไปเที่ยวทะเล ได้ไปเที่ยว ชมธรรมชาติ เนื่องจากความที่ว่าท่านมีความทุกข์ในใจ ท่านมีความทุกข์ในจิตใจ เลยเปลี่ยนบรรยากาศไปเที่ยวทะเล มีดวงเกี่ยวกับว่าอาจจะ หางานทำใหม่ มีการวางแผน อยากจะหางานทำใหม่ ตอนนี้เป็นช่วงที่ท่านน่ะจะต้องค่อนข้าง ใช้ความคิดค่อนข้างเยอะอ่ะ อันนี้เป็นการวางแผนนะ อันนี้เหมือนกำลังใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหา เป็นช่วงที่กำลังคิดวางแผนแบบ เป็นช่วงที่แบบเหมือน กำลังวางแผนชีวิตใหม่กำลัง planning กำลังคิดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องงานอ่ะอันนี้คือการวางแผนอันนี้คือการใช้ความคิดใช้ เหมือนกับวางแผนอ่ะจะหางานเลยต้องใช้ความคิด ก็ค่อนข้างเยอะ เรื่องความรักถือว่าไม่สมหวังนะคะฝันเห็นตัวเองมีฝาแฝดเนี่ยจะผิดหวังในเรื่องความรักการเงินมีปัญหามีเรื่องให้เครียดค่ะ เลขนำโชค1 6 1 6ค่ะ